หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครั้ง ตั้งแต่พี่ไปรบพบเธอครั้งนอนเหมือนถูกมนต์ขลังกลับมานอนละเมอเพ้อเสียจนจิตผวังนึกถึงความหลังคลาครั้งเรารวมรักกัน อยู่ที่แดนแคว้นแห่งเวียดนาม ตั้งแต่จากเวียดนามมาถึงเมืองไทยพี่พายพร้อม สุดระทมตรอมตรอมคิดถึงชมยงทุกชั่วโมงยาม พี่ต้องทนเงียบเหงา ทั้งเย็นและเช้าดวงจิตวาบวาม วันทั้งวันคืนทั้งคืนยามจะนอนอาวรณ์เพ้อครวญถึงแม่สาวเวียดนาม คนงามของทหารหนุ่มไทย หากได้เธอมาเคียงรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะหัวโตพร้อมโซเพราะน้องพี่ไม่หวั่นไหว จะประคองกอดน้องทุกคืนทุกวันมิห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมต้องพลัดพรากจากพี่ไป ขอเพียงให้อยู่ใกล้เธอ
D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย D O O N A N G D A N G dot com D O O N A N G D A N G dot com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูหนังดัง ดอท คอม คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่